ครับ สวัสดีครับ ช่างบ้านบ้านบานใจก็มา ติดตั้งเลยครับ บานมีเนียมเนาะอย่างถูกครับ1,000 กว่าบาทเนี่ยครับมีมุ้งลวดมีกระจกพร้อมเลยครับ ความกว้างเมตร20สูงเมตร10เซนเนาะเนี่ยครับไปหาซื้อเลยครับตามพวกร้านค้า <coughs> ไทยวัสดุโกลบอลนะครับ ได้เลยเนาะถูกๆเลยครับเนี่ย1,000 กว่าบาท ไปเลือกได้ครับมีหลายขนาดมีหลายไซส์ให้เลือกเนาะ ผมว่าก็โอเคนะครับกันปลวกกันน้ำกันอะไรได้ดีอยู่ครับ แล้วก็ถูกมากเนาะนี่ก็เป็นการตั้งง่ายๆครับผมก็ใช้ซีลายยึดล่างยึดบนครับหาระดับ นะครับ ตั้งพร้อมไม่นี่เลยครับฉาบปูนจะได้ไม่เลอะเนาะเดี๋ยวเวลาฉาบปูนเสร็จก็คัตเตอร์กรีดจบทีเดียวเลย ครับนี่ครับตั้งมีเนียมอย่างง่ายเนาะ ครับได้ดิ่งได้ฉากแล้วครับก็วางบนเอ็นทับหลังครับ นี่นะครับมีเนียมชุดนี้ก็1,000 กว่าบาทนะครับ ก็ไปซื้อมาใส่ได้เลยครับพร้อมมุ้งลวด โอ้สะดวกสบายครับราคาถูกมาก เนี่ยได้ห้องสวยๆเนาะ6 คูณ 3 เมตรครับ นี่ก็ขึ้นฝ้าซีลายแล้ว นี่นะครับรู้สึกว่าห้องจะมืดเนาะนี่นะครับมีเนียมครับปลวกก็ไม่กินกันน้ำกันฝนแสงสว่างก็ได้ครับช่างบ้านๆแนะนำว่าถ้าอยากได้ของถูกนี่เลยครับ1,000 กว่าบาทโอเคนะครับ ครับสวัสดีครับช่างบ้านๆบานใจก็ ติดตั้งบานหน้าต่างแล้วนะครับแล้วก็ก่ออิฐชนนะครับเนี่ยครับ เนาะก่ออิฐชนอย่างง่ายครับ ชนเท่านี้เลยนะครับก็แข็งแรงครับข้างบนก็ ยึด เนี่ยครับแน่นครับ เนาะ ง่ายๆครับได้เลยครับเนี่ย บานละ1,000 กว่าบาทได้แผงปูนสวยๆนะครับแผงนี้ก็3 เมตร ครับ ก็สูงขึ้นไปประมาณสัก2 เมตร 60ครับ ครับอย่างสวยครับต่อเติมห้องเนาะท่านใดที่สนใจก็ทำเองได้เนาะเป็นเสาเหล็กครับ เสาก็ต้นละ900เนาะเสาเหล็กก็ตัดได้2ต้นครับ เนี่ยครับ เสาเหล็กหน้า4ก็ไม่รู้วันข้างหน้าจะราคาสูงไหมเนาะถ้าทำตอนนี้นะครับเนี่ย เพราะว่าแล้วแต่โปรโมชั่นนะครับถ้าซื้อตอนโปรโมชั่นมาซื้อทิ้งไว้ก็ได้เพราะบานหน้าต่างเนาะ เนี่ยครับก่ออิฐรับแผง รับบานหน้าต่างเป็นมีเนียมครับอย่างสวยครับราคาก็ถูกเนาะมีมุ้งลวดในตัว เมตร20คูณเมตร10เซนครับความสูง ครับช่างบ้านบ้านบานใจก็มาฉาบแผงต่อเติมนะครับ นี่ครับ ห้องต่อเติมบ้านเนาะห้องเล็กๆครับ3 เมตรคูณ6 เมตรเนาะสวยๆครับน่ารักมาก เราก็จะมาฉาบครับเราก็มาฉาบใส่กบวงกบมีเนียมเนาะ เนี่ยครับเราก็ใส่อย่างนี้เลยเนาะ วงกบมีเนียมเนี่ยถ้าเป็นแผงอิฐบล็อกหรือแผงอิฐแดงครับ มันจะลึกครับต้องใส่ปูนเยอะครับ จะเปลืองปูนครับเนี่ยครับ ก็ใส่อย่างนี้เลยเนาะ โบ๊ะโบ๊ะเข้าอย่างเดียวเลยครับลูดไม่ได้ครับเนื่องจากมันลึก โอ้กับแมวเนี่ยของถูกกันเนาะ
ถ้ามีแมวแล้วไม่ต้องกลัวต้องมี
ถ้าเจอวงกบของมีเนียมนี่ก็จะโบ๊ะอย่างเดียวเลยครับ ลงใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับเนี่ยเพราะว่ามันเปลืองปูนเนาะ มันไม่เต็ม อย่างน้อยๆก็มี เซนครึ่งครับ
บานเลื่อน
ใหญ่ขนาดนี้ไหมหรือใหญ่กว่านี้
80มั้ง
โอ้นี่60
แล้วก็เลื่อนเข้าข้างในเนี่ยเปิดเข้า
ครับนี่นะครับช่างบ้านบานใจก็จะมาแต่งหน้าปูนเนาะ มาฉาบ ลงฟองครับ ก็จะมาปั่นหน้าเนาะจะมาใส่เติมหมดแล้วเนาะ แล้วก็มาปั่นหน้าปูน เช่นเคยครับมีเกียร์ แผ่นน้ำ25 บาท วงเป็นก้นหอยเนาะ เวลาปั่นครับ ลดการแตกร้าวของปูนได้ครับ
วันพฤหัส ไม่ค่อยหยุดแต่ไปขายทุกวันเลย ถ้าจะหยุดวันไหนก็หยุดเองอะไรเงี้ย ขายทุกวัน จะมีวัน ที่มันไปช้าก็ที่ตลาดป้าแดงนี่แหละ ถ้าเป็นวันคลองถมก็จะไปไวอังคารศุกร์ อังคารศุกร์จะไปไวเพราะมันขายสองที่ แยกกันอังคารศุกร์
ครับที่เขาเรียกโล่งฟองโล่งฟองนี่เนาะเป็นฟองน้ำครับแล้วเราก็มาปั่นปูนเนาะ เดี๋ยวมันจะเรียบเนียนครับ นี่เป็นการฉาบ อิฐบล็อกเนาะ แล้วก็ลงฟองครับ ต่อเติมบ้านเนาะเนี่ยครับ ก็มาแปะอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็มาปั่นครับ ยังแห้งไม่ดีครับก็ยังปั่นไม่ได้นะมันหนืดเดี๋ยวต้องให้มันหมาดๆนะครับ ลดการแตกร้าวได้ครับ การปั่นปูนเนาะ ผมก็จะเอาฟองน้ำลูบไปก่อนครับเพื่อจะซับน้ำออกจากแผงเนาะมันจะได้แห้งไวๆนะ จุ่มน้ำบ่อยๆก็ได้ครับแล้วก็ม้วนๆแบบโรตีเนาะ นี่ครับ บีบให้แห้งเลยครับแล้วก็สลัดออก ครับเดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อนเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยเด้อเซตระบาดนี่ ครับสวัสดีครับนี่นะครับ ฉาบอิฐบล็อกครับเนี่ยครับพร้อมกรอบอลูมิเนียมสวยๆเนาะ นี่ครับก็เริ่มจะสวยแล้วครับ นี่เนาะ เรียบร้อยแล้วครับ